Holiday Happy Deal โปรเก่าแลกใหม่แม้สภาพเครื่องไม่สมบูรณ์ยังไงก็ได้ A สำหรับใครนะคะที่กำลังจะซื้อ S ยี่สิบสาม FE ค่ะ มาฟังทางนี้ก่อนนะคะ วันนี้ค่ะซัมซุงได้จัดโปรโมชั่นสุดว้าวเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่นำเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่นะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะได้เป็นเกรด B C หรือแม้กระทั่ง D นะคะ ที่คุณลูกค้านำมาเทรดเพื่อแลกกับ S ยี่สิบสาม FE ของเรานะคะ คุณลูกค้าจะได้รับทันทีเลยค่ะ เป็นเกรด A ค่ะ แม้เครื่องคุณลูกค้าจะสภาพไม่สมบูรณ์ค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ คุณลูกค้ายังได้รับส่วนลดเพิ่มอีก สามพัน บาทค่ะ จากราคาที่ประเมินได้เป็นเกรด A นะคะ อย่างเช่นค่ะเกรด A คุณลูกค้าประเมินได้ ห้าพัน นะคะ แล้วก็บวกเพิ่มอีก สามพัน เลย รวมทั้งสิ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ โปรโมชั่นนี้นะคะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ธันวาคมถึง สิบสี่ ธันวาคมตามด้านบนเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือว่าลังเลอยู่หรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ที่คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วแพรจะกลับมาตอบทุกคำถามค่ะ แล้วมาพบกันนะคะที่ช็อปซัมซุงโรบินสันปราจีนบุรีชั้น สอง ค่ะ